คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองไอเทมชิ้นหนึ่งครับซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์นะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับจำ damage ล่าสุดตอนนี้ก่อนนะครับว่ายิงสูงสุดเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะฮะ อ่า ประมาณ ล้านเก้านะครับ ยิงประมาณล้านเก้าเนาะโอเคคราวนี้เราเข้าไปที่บ้านก่อนครับเพื่อไปหาเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ครับนั่นก็คือเรือนั่นเองนะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องโจ๊กว่ะฮะให้ไปลูบคลำเรือนะฮะแล้ว damage เราจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง ดูดีๆนะเพื่อนๆ วิธีการสร้างนะครับก็คือกดที่สมุดนะครับแล้วก็ไปที่เฟอร์นิเจอร์ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสร้างนะอ่ะหามามันเป็นรูปเรือสีเทานะครับ อืม เออรูปเรือก็เพิ่ม damage ได้นะครับ ถึงมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ามันก็ช่วยเพิ่มนะอ่ะ นะฮะ นี่นะครับสร้างเข้ามานะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ แล้วก็ทำการลูบนะครับลงจากหมาป่าก่อน อ่ะลูบนะครับมันจะขึ้นอธิษฐานเห็นไหมครับ รอให้มันเต็มหลอดนะครับอย่าเพิ่งขยับไปไหน พอมันเต็มหลอดปุ๊บอ่ะเพื่อนๆลองสังเกตด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับลองอ่านดีๆนะ อ่ะเห็นไหมครับ เพิ่ม damage กับ monster ธาตุน้ำนะครับจำนวนห้าชั่วโมงโอ้โหคือฟาร์มหมด stamina นะครับห้าชั่วโมงนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูว่าคราวนี้เนี่ย damage มันจะประมาณเท่าไหร่นะครับกี่ล้านเก้าใช่ไหม อ่ะ มายิงไอเคเหมือนเดิมครับ ลองดูว่าจะยิงเพิ่มขึ้นไหมนะ ลองสังเกตดูดีนะ อืมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับให้มันทำงานก่อน เห็นไหมครับเพื่อนๆสองล้านเฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเพื่อนๆ เพิ่มมาแสนหนึ่งนะฮะ คือ อาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยๆนะแต่ว่า damage แสนหนึ่งเนี่ยสำหรับบางคนที่แบบว่า อาจจะ เก้าแสนอย่างเงี้ยอ่ะยิงเก้าแสนแต่ไม่ถึงล้านเงี้ย monster ก็ไม่ตายใช่ไหมแต่เกิดไปกดแล้วเนี่ยมันเพิ่มอีกแสนหนึ่งนะเพื่อนนะเออฉะนั้นอย่าลืมไปลูบคลำเรือนะครับเออเป็นเทคนิคที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับหรือรู้แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อนะว่ามันจริงหรือเปล่านี่ก็มาลองให้ดูเห็นๆเลยนะครับ แต่เกิดฟาร์มที่ดีที่สุดเนี่ยก็อย่าลืมเป็นฟาร์มออฟไลน์นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะยิงสองนัดนะ ถ้าเกิดฟาร์มออฟไลน์เนี่ยมันยิงนัดเดียวนะครับ